สวัสดีเด็กๆน้องนุ่นทุกคนวันนี้ผมมารีวิวดัตคิงนะ นี่ดัตคิงผมให้ดูเลย เกียร์ไม่ค่อยดีหรอกแต่ว่าดัตคิงไง ของแพงนะแพงมากในตลาดและหายากมากด้วยวันนี้ผมมารีวิวเลย ขายด้วยก็ได้นะประกาศขายเลย1,200ใครอยากซื้อ ช่องทางการติดต่ออยู่ข้างล่างนะครับ เป็นผมเองแหละจากการไอ้กลุ่มก็ได้แล้วแต่โอเคนะครับมีแพ็คต้อนรับกลับมานะลุ้นติกินะลุ้นของ7ดาวด้วยนะเดี๋ยวผมไป PVP ดู ID นี้ไม่ติดโปรนะครับ ก็ ไม่ติดโปรแน่นอน100% IG รับรองโอเค เดี๋ยวเราไปดู PVP กันนะว่าจะสุดขนาดไหน โอเค นี่นะครับ เดี๋ยวนานลงวะ โอ้นานเกิน โอเครีเลย เฮ้ยเดี๋ยวใครมาตีกูบ้างเนี่ย โอ้ดูตั้งรับดิโหตั้งรับชนะโอ้โห ดูนะโอ้โห เหมือนลีกนี้ไม่ใช่คู่มืออย่างไงนะตัวเป็นหนุ่มไม่สู้นะเอาใส่เลยดิ ผมไปดูความสามารถของดัตคิงนะครับผม เอาละ ผมใส่แล้วตอนเนี้ย มีอลิซาเบธนะไอดีนี้โอ้โหเดลลี่สินเยอะมากนะครับ โคลาโบนี้นะอลิซาเบธเอามาเล่นนะดูดัต โอ้ดัตคิงโหดนะ ดัตตัวเดียวก็ยืนเวอร์แล้วดูดิโอ้โหดูมันยืนดิโห โหดูดิ ยืนแบบยืนตัวเดียวนะแล้ว stun แม่นด้วย คือถ้าปั้นเนี่ยก็ปั้นได้นะครับผมขายดีเดิมปั้นเลยดีกว่า เฮ้ยล้อเล่นล้อเล่น อยากจะปั้นแหละนะแต่ว่า คือก็ต้องหาทุนหากำไรอะไรเงี้ย ในการปั้นนะ ก็โอ้โหดัตคิงนะโหดมาก ดูนะ โหดจัดชัดจริงนะ นี่เมเรียวดัตตัวเดียวนะครับ ดูอยากซื้อมาเล่นเลย อันนี้นะครับเป็น ไม่ใช่ฝากขายหรอกคือผมอะจัดมานะแต่ว่าผมมี ID หลักอยู่ไงก็ไม่อยากทิ้ง ID หลักไปนะแต่ว่าถ้าได้เล่น ID นี้เนี่ยโอ้โหมันมาก ดูเมเรียวดัตดิ ฟาดโอ้โหเก่งจัดอะดูดิ โอ้โหอยากเล่นเลยอะ อยากเก็บไว้นะแต่ว่าก็ต้องขายเพื่อ ทำกำไรต่อไปนะเพราะว่ามันแพงนะ ID นี้ ผมเก็บไว้ไม่ไหวว่ะ มันแพงมากก็ต้องขายทิ้งมันแพงไงประมาณนี้นะ ถามว่าโปรไม่โปรไม่โปรด่านนะเดี๋ยวให้ดูด่าน นี่เลย ด่านค้างอยู่ที่นี่นะครับไม่ได้ค้างหรอกที่จริงก็ไหวแล้วเดี๋ยวสู้ให้ดูเลย คือไม่ได้โปรเด้อ ก็ยังไม่ได้รับตั๋วจากข้างบนเลยนะ Shopee มาอะไรตอนนี้ โอเคผมไปละ นี่นะครับ ให้ดูเลยดีว่า เมลิโอดัสตัวเดียวก็ไหวนะครับ ที่จริงต้องเรียกเพื่อนมาด้วยแหละแต่ว่าผมไม่เรียกไงผมโชว์ไปเลย นี่โชว์ไปเลยครับ เมลิโอดัสนะ กดโล่ นี่นะครับ สตันไปดิสตันไปนะ แป๊บนึง นี่นะมันยิงไปแล้วจังหวะนี้ยังไงยิงไปแล้วยิงไปแล้ว ดูเห็นปะชนะชิวชนะชิวเนี่ย นี่ชิว ชิวนะ ใครเล่นหอคอยก็เล่นได้เนี่ย นี่ เฮ้ยไม่ชิวว่ะไม่ชิวแล้วว่ะชิบหายแล้ว มันป้ายม่วงนะเอาเพื่อนไปสอย โอ้ยด่านไหนที่ไม่เคยผ่านมันจะเล่นยากมาก โอเค เอาป้อมมาเลยนะเอาป้อมมาเลย อันนี้นะดูหูใส่ละใส่ อันนี้ผมเลิกปล่อยตัวไปสักพักแล้วนะ ยากนะด่านไหนที่เราไม่เคยเล่นเนี่ยแต่ว่า ก็ไม่ขนามือดัดหรอก บอกเลย ดัดเก่งนะนี่เลย ซัดไปนะ เรียบร้อยนะครับชนะไปได้ โอเคนะครับถ้าใครอยากได้ไอดีนี้เนี่ยทักมาเลยนะในใต้ลิงก์ description นะครับ ราคาสนนอยู่ที่ 1,200 บาทนะครับดัดป้ายม่วงดัดคิงป้ายม่วง มาเลยดีกว่า